หงส์เสนอค่าเหนื่อยเบิ้ลหวังดึงอับราบัตคุมแดนกลางช่วงเดือนมกราคมนี้เลยนะ Liverpool หนาวไหมเปเชลั่นร่วมวงฉุดเบลลิงแฮมเสริมทีม ตำนานไอริชเชื่อเด็กหงส์ต้องหวั่นบ้างแล้วนะหลังเยอรมันล้มเหลวในครั้งนี้ เดินเครื่องเสริมแดนกลาง4มิดฟิลด์ที่ Liverpool จับตามองในฟุตบอลโลกในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หงส์แดง Liverpool เริ่มเปิดการเจรจาเพื่อดึงตัวโซฟิยาน อัปราบัตกองกลางตัวเก่งทีมชาติโมร็อกโกมาจากทางฟิออเรนติน่าแล้วโดยพร้อมจะอัดค่าเหนื่อยให้นักเตะรายนี้เป็น2เท่าตามการรายงานจากทางอันคอเรียดันโรสปอร์ตโดยสื่อแดนมักกะโรนีนะผมเคยรายงานเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะว่า Liverpool นั้นต้องการได้ดาวเตะไว้ฉกรายนี้ที่กำลังเล่นในฟุตบอลโลกให้กับทางทีมชาติโมร็อกโกมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยล่าสุดทีมหงแดงได้เดินหน้าบ้านบนดีลนี้แล้วโดยการเริ่มเปิดฉากเจรจากับทางอัปราบัตที่มีสัญญากับทางฟิออเรนติน่าถึงปี 2024 สำหรับทางอัปราบัตคนนี้เขารับค่าเหนื่อยกับทางฟิออเรนติน่าอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านยูโรต่อปีโดยการรายงานระบุว่า Liverpool นั้นพร้อมจะยืนยันหรือว่ายืนค่าเหนื่อยนะฮะให้กับอัปราบัตรายนี้อยู่ที่ 3 ล้านยูโรต่อปีเพื่อดึงดูดให้เขาเลือกมาย้ายเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งถือเป็นค่าเหนื่อย 2 เท่าจากที่ได้รับอยู่เลยนะทั้งนี้ก่อนหน้านี้พี่ชายของอัปราบัตเองก็ได้เผยนะว่ามีสเปอร์สนใจในตัวกับอัปราบัตอยู่เช่นเดียวกันในครั้งนี้ นาสเซอร์ อัล เคเรฟีประธานทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าสนใจในตัวของจูด เบลลิงแฮมดาวเตะทีมชาติอังกฤษสนใจมาร่วมชายคาแม้รู้ดีว่ามิดฟิลด์รายนี้กับทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรก็ตามทีโดยเบลลิงแฮมสตาร์วัย 19 ปีสร้างชื่อกับทีมสิงโตคำรามได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 โดยเขาคนนี้มีส่วนสำคัญพาทีมเข้ารอบควอเตอร์ไฟนอลที่รอปะทะกับทางฝรั่งเศสแชมป์เก่าและก็ตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังโดยเฉพาะ Liverpool ทีมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกครั้งนั้นก็ดีนะฮะประธานทีมเปแอสเชยืนยันกับทางสกายสปอร์ตวันที่ 6 ธันวาคมว่าแชมป์ลีกเอิงพร้อมจะคว้าตัวเบลลิงแฮมเช่นเดียวกันนะทุกทีมต้องการตัวเขาและผมไม่ต้องการจะปิดบังอันแคริฟี่ได้เอ่ยเขาเป็นนักเตะของสโมสรและเราต้องแสดงความเคารพดังนั้นหากเราต้องการจะคุยกับเขาเราก็จะคุยกับสโมสรของเขาก่อนนะ เขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากบอกตามตรงอังกฤษโชคดีที่มีเขาซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในฟุตบอลโลกในครั้งนี้มันน่าทึ่งที่ฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขาเขาเยือกเย็นเป็นอย่างมากและมีความมั่นใจอย่างไม่น่าเชื่อทั้งนี้เสือเหลืองทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเปรยออกมาแล้วว่ามีแผนปล่อยตัวเบลลิงแฮมในปี 2023 และคาดว่าหงส์แดงเป็นทีมเต็งที่ได้เข้าไปร่วมทีมในครั้งนี้ พอลแม็กกรัชตำนานกองหลังทีมชาติไอร์แลนด์เชื่อว่าแฟนๆของแดน Liverpool ต้องหวั่นใจกันบ้างแล้วล่ะครับเรื่องอนาคตของเจเกนคอฟหลังทีมชาติเยอรมนีทำผลงานได้อย่างล้มเหลวในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ โดยหลังเยอรมันตกรอบแรกฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่2ติดต่อกันทำมีข่าวนะว่าพวกเขาจะหานายใหญ่คนใหม่มาแทนที่อันซี่ฟริกซึ่งคล็อปเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีข่าวด้วยมาตลอดนะโดยเยอรมันจะสร้างทีมใหม่และก็กลับมาเพื่อให้แกร่งกว่าเดิมฐานะที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพยูโร 2024 ซึ่งอดีตแข้งเขียนไว้ในคอลัมน์ที่ Sunday World พวกเขาจะมองหากองหลัง2คนกองหน้าอีกสักคนหนึ่งสายเลือดใหม่และบางทีมาร์คอังเดรแทสเตเกนก็จะมาแทนที่มอนดิเอลจอยเออร์ตำแหน่งประตูซึ่งเยอรมันมีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ฝีเท้าดีๆนะฮะและก็เด่นๆน่าติดตามอย่างเช่นฟอเรียนเวิร์ชที่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่พวกเขาก็จะกลับมาแน่นอนแฟนบอล Liverpool อาจจะมีความหวังในใจสักอย่างหนึ่งหรือ2สัปดาห์นะว่าฮันซี่ฟลิกจะทำงานของผู้จัดการทีมต่อไปได้หรือไม่หากเขาไม่ได้ไปต่อคนที่แฟนบอลเยอรมันทุกคนอยากจะให้ได้งานนี้ก็คือเจเกนคอฟนั่นเอง Liverpool จำเป็นจะต้องมีการเสริมทัพแดนกลางเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังโดยงานนี้พวกเขาเตรียมใช้เวทีฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์เพื่อจับตาของนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ที่โชว์ฟอร์มไม่โดดเด่นและดึงมาร่วมทีมให้จงได้สำหรับตอนนี้แผงมิดฟิลด์ของหงส์แดง Liverpool จะเป็นต้องมีการปรับปรุงอย่างเร่งด่วนเนื่องจากผู้เล่นที่มีอยู่ในปัจจุบันฟอร์มตกอย่างน่าใจหายและแถมนักเตะคีย์แมนอย่างทางจอร์แดชแฮนเดอร์สันเจโกอันคันโตราและก็ฟาบินโยเริ่มโรยลาเนื่องจากอายุอานามก็เข้าสู่หลัก3กันแล้ว โดยการนี้เจเกนคอฟต้องใช้เวลาในเวทีในเวิลด์คัพนะฮะฉบับตะวันออกกลางเพื่อจับตานักเตะที่น่าสนใจหลังจากที่มีแข้งตำแหน่งกองกลางฝีเท้าโดดเด่นอย่างมากที่อาจจะทำให้เดอะเรดกลับมาแข็งแกร่งกันอีกครั้งในครั้งนี้โดยกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันโมฮัมเหม็ดคูดุสจากกานา โดยเดอะเรดนะฮะรับรู้ถึงพรสวรรค์ของดาวเตะอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมและก็ทีมชาติกานาหลังจากที่เขาเนี่ยเคยยิงประตูใส่ Liverpool ต่อหน้าสาวกเดอะคอฟที่อยู่บนอัฒจันทร์ฝั่งคอฟเอ็นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้โดยที่ประเทศกาตาร์นักเตะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับบ้านเกิดแต่น่าเสียดายที่พวกเขานั้นร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มกระนั้นฟอร์มของคูดุสยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมจากสโมสรยุโรปอยู่นะ สำหรับทางคูดุสเองก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เข้ามาครบแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งรวมทั้งยืนเป็น1ใน3ตรงกลางและยังสามารถขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าก็ได้โดยสไตล์การเล่นที่ดุดันแถมยังมีความกล้าในการกระชากลากเลื้อยแน่นอนว่านี่คือผู้เล่นที่นายใหญ่ชาวเยอรมันอยากได้มาร่วมทัพเป็นอย่างมาก จอมาคนที่2ก็จะเป็นเดแคนไรท์จากอังกฤษ โดยกันนี้หากมองจากความเป็นจริงดูเหมือนดีแคนไรท์อาจจะเลือกย้ายไปอยู่กับทาง chelsea แต่งานนี้คล็อปเองคงพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาย้ายไปอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ผลงานของดีแคนไรท์ในการสวมบทมิดฟิลด์ตัวรับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการตัดเกมและการกดดันคู่แข่งไม่ให้เล่นได้ง่ายๆที่สำคัญนักเตะยังถือเป็นผู้เล่นที่เข้าใจแท็กติกของโค้ชได้อย่างถ่องแท้และยังสามารถเล่นในสไตล์ Box to Box ได้อีกด้วยโดยศักยภาพของนักเตะในตอนนี้นั้นแน่นอนว่าเขาได้กลายเป็นแข้งเนื้อหอมที่บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งในอังกฤษและก็ยุโรปแสดงความต้องการอยากได้ตัวไปร่วมทัพแถมเจ้าตัวเหลือสัญญากับทางเวสต์แฮมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 พร้อมออปชั่นขายอีก 2 เดือนนะงานนี้ Liverpool จะเป็นต้องทุ่มเงินอย่างสูงเพื่อที่ทำให้เวสต์แฮมยอมปล่อยตัวไรท์ย้ายมาสู่ทีมแอนฟิลด์แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับยังมีทีมชั้นนำมากมายที่พร้อมแย่งตัวนักเตะไปเสริมแกร่งเช่นเดียวกันต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นมอยเซส ไกเซโดจากเอกวาดอร์โดยไกเซโดมีข่าวพัวพันกับทาง Liverpool ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพจะเปิดฉากด้วยซ้ำไปโดยแข้งอนาคตไกลรายนี้จากไบรตันเนี่ยได้รับความสนใจจาก Manchester United เช่นเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่เขาได้รับความสนใจขนาดนั้นเพราะฟอร์มโดยรวมกับทางไบรตันโดดเด่นเป็นอย่างมากกระทั่งที่นักเตะคนนี้เพิ่งจะอายุครบ 21 ปีเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่น่าเสียดายที่เอกวาดอร์ยุติเส้นทางฟุตบอลโลกเพียงแค่ในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นแต่ฟอร์มของไกเซโดในทัวร์นาเมนต์นี้คงทำให้เขาได้รับข้อเสนอน่าสนใจจากเดอะเรดและทีมอื่นๆที่มากมายและสุดท้ายคนที่ 4 ก็จะเป็นจูด เบลลิงแฮมนี่คือหนึ่งในกองกลางที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดของอังกฤษโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้เจ้าตัวนั้นได้รับการยกย่องนะว่าผลงานสุดยอดเกินวัยอย่างแท้จริงโดยเบลลิงแฮมมีสตีเวนเจอราร์ดเป็นฮีโร่ในดวงใจแถมฟอร์มการเล่นก็ครบเครื่องไม่ต่างอะไรกับตำนานกัปตันทีม Liverpool โดยเฉพาะเรื่องความแข็งแกร่งและกล้าเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นซึ่งดาวเตะเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อายุยังไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำไปแต่ฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์เกินวัยอย่างแท้จริงฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่มากมายรวมทั้ง Real Madrid แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเชื่อได้เลยว่าช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์ที่ถึงนี้คงจะมีการเปิดสงครามเพื่อแย่งลายเซ็นของเบลลิงแฮมแน่นอนฉะนั้น Liverpool ต้องทำงานหนักเป็นอย่างมากหากอยากได้นักเตะรายนี้มาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม Liverpool ยิงมุกด้วยการบอกว่าเขาแน่ใจนะว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังเพื่อนร่วมทีมของแดน Liverpool ไม่มีทางยอมให้เคล็ดลับในการรับมือขอบทางเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนโดยอังกฤษจะเจอกับฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกโดยทางทีมตราไก่นั้นมีเอ็มบัปเป้ที่กำลังเป็นนำดาวซันโวด้วยการยิงไปถึง 5 ประตูจากทั้งหมด 4 นัด เมื่อถามถึงการรับมือนะฮะกับทางดาวเด่นทีมตราไก่ทางเอนโดได้ตอบว่าผมไม่คิดนะว่าโกนาเต้จะให้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้นะผมแน่ใจเลยพวกเขาเป็นทีมระดับโลกเลยนะพวกเขาเล่นในระดับโลกเลยเอ็มบัปเป้บางทีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาบางทีเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้เคียงข้างกับทาง Lionel Messi ก็เป็นได้เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อและเมื่อคุณมองไปที่เขาทีมของเขาทุกๆตำแหน่งนะฮะพวกเขาเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพพวกเขาเป็นแชมป์โลกอยู่ในตอนนี้และมันก็จะเป็นบททดสอบที่ยากมากๆเลยนะสำหรับเราในช่วงสัปดาห์หน้า และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ